สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง OWAISTBOY นะครับ วันนี้กลับมาอีกเช่นเคย เห็นคนบอกว่าเสียงไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับผมใช้ไมค์จากกล้อง iPhone สิบหก เลยมันก็เลยแบบได้ประมาณนี้ สั่ง wireless ไปแล้วกำลังมารอก่อน แต่ว่าตอนแรกว่าจะรอ wireless แต่คิดว่ารอไม่ได้ ต้องมีคลิปลง วันนี้ก็สีสันสดใสครับ จะมาแนะนำตัวเล่นทางเลือกของแบรนด์ ASICS นะครับ ก็สำหรับคนที่เบื่อพวก จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ เอ่อ kayano สิบสี่ ตัวฮิต ตัวฮิตฮิตนะครับ ก็ตัวนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวนี้ให้ทุกคนได้รู้จักกันก็คือ ASICS GEL Sonoma นะครับ สิบห้าห้าศูนย์ มันเป็นรหัสของเขานะ ตัวนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ ด้วย Gore-Tex กันน้ำ เพราะว่ามันคือรองเท้าวิ่ง trail เดิน trail ของ ASICS นั่นเองนะครับ Sonoma เนี่ย ตัวนี้มันออกมาตอนปีสอง สองอะไร ปีหกห้า ราคาเปิดคือ สี่พันเก้าร้อย ครับ แล้วผมอ่ะก็รอไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะลดราคาจำได้ผมได้จากแอป Carnival มา สองพัน ปลายๆ สามพัน ต้นๆ มั้งจำไม่ได้ ถูกมาก ก็เลยซื้อ อ่า ตัวนี้ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน collab กับคุณกิโกะที่เป็นดีไซเนอร์คู่บุญของ ASICS ครับ ที่ collab มาหลายๆรุ่น สไตล์ของกิโกะมันก็จะประมาณว่าแบบ เขาจะมีความเป็น futuristic แล้วก็มีความเป็นเอเชียค่อนข้างชัดในงานของเขานะครับ อย่างคู่เนี้ย ตอนแรกที่ผมที่ผมเห็นอ่ะ ผมเห็นจากโฆษณาในเว็บต่างประเทศ ภาพเปิดมันสวยมาก แล้วก็ผมไม่เคยมีรองเท้าสีสดใสขนาดนี้มาก่อน อันนี้แทบจะเป็นคู่แรกที่ผม ผมชอบมันจริงๆ ก็เลยแบบอยากได้มาก พอมันลดราคาก็เลยซื้อ อ่า ผม ผมเองเป็นคนหน้าเท้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ อันเนี้ยเป็น ASICS คู่แรกของผม แล้วก็ผมไม่เคยใส่ ASICS เลย ผมก็เดาๆไซส์เอา ผมก็เลยลองใส่ อ่า ลองสั่งตรงไซส์มา ปรากฏว่ามันก็ตรงไซส์จริงครับ มันพอดีเป๊ะเลย พอดีแบบนิ้วเท้าผมอะแทบจะอยู่ตรงนี้เลย ซึ่งมันไม่ควรพอดีขนาดนั้น คนเราควรใส่รองเท้าให้มันแบบเผื่อไซส์ไปครึ่งไซส์นิดนึงให้มันเหลือพื้นที่หน้าเท้าประมาณนี้ครับ มันถึงจะใส่สบาย ผมก็เลยได้ตัวนี้มาในไซส์ที่แบบพอดีเท้ามากๆ แล้วก็ไอ้ Sonoma เนี่ย ทรงมันจะปลายเท้ามันจะค่อนข้างแหลมครับ คล้ายๆ kayano สิบสี่ แล้วก็คู่เนี้ยเป็น ASICS คู่แรกเนาะ ผมไม่มีความรู้อะไรเลยตอนนั้นก็ซื้อมาส่งๆแล้วก็ใส่ สรุปว่ามันใส่สบายครับ อ่า cushion มันดี cushion ดี ใส่เข้าไปแล้วก็สบายมากๆ แล้วก็พื้นเนี่ย มันเป็นยางครับ เป็นโฟมยางของ ASICS มันจะแบบ เออ คู่เนี้ย ภาพรวมมันจะไม่นุ่ม แต่ว่ามัน firm มันจะแข็งแข็ง firm firm เพราะว่ามันเอาไว้วิ่ง trail เนาะ เดินป่าลุยเขาลุยน้ำ แล้วก็เขาก็ออกแบบมาให้มันแบบว่ากันน้ำด้วยเป็น Gore-Tex ผมไม่แน่ใจว่าเจลอ่ะ มันอยู่ตรงไหน แต่มันอยู่ในตระกูลเจลเนาะ มันก็น่าจะมีเจลแหละ แต่ผมหาไม่เจอ แล้วก็โฟมมันจะประกอบไปด้วยสาม สามชนิดครับ เป็นเนี่ย เป็นโฟมสีเขียวที่อันเนี้ย มันเขียนว่า S P A เหรอ S P E V A อ๋อ เป็นโฟม อี วี เอ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะนิ่มๆครับ แล้วก็พื้นสีเขียวอ่อน ทุกคนเห็นไหม สีเขียวอ่อนตรงเนี้ย ล่างสุด มันจะเป็นโฟมชนิดนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ขอเดาว่ามันคล้ายๆไวแบม แล้วก็ไอ้ตรงพื้นเนี่ย มันจะเป็นโฟมอีกแผ่นหนึ่งเนาะ สีเขียว ที่มันจะคล้ายๆไวแบมเนี่ย มันจะแข็งๆครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของปุ่มหน้าเท้า มันเอาไว้เดิน trail อ่ะ มันก็จะเป็นตุ่มๆๆๆหน่อย ผมใช้งานมันมาหนักมาก ไปลุยดินลุยโคลนมาเยอะมากครับ แล้วก็โอเคมากๆ เนี่ยแหละ feel ก็คือ feel การใส่ก็คือ cushion ดีใส่เข้าไปนุ่มสบาย ถึงแม้จะหน้าเท้ามันบีบนิ้วก้อยผมนิดนึง แต่มันก็ยังสบายผมสามารถใส่เดินทั้งวันได้ สบายๆ เพราะว่าพื้นมันแข็งเว้ย พื้นมันแข็งแล้วแบบเท้าเราก็ทิ้งน้ำหนักได้เต็มที่ เต็มที่สบายๆ มาถึงเรื่องดีไซน์ มาไอ้ตัวดีไซน์ เดี๋ยวให้ทุกคนดู detail มันก็เป็น Mesh Runner เนาะ อันเนี้ยครับ ผ้ามันจะเป็นตะข่ายตะข่าย แต่ว่ามันจะไม่เหมือนของพวก จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ หรือพวก kayano สิบสี่ นะ ตัวนี้เห็นไหม มันจะเป็น pattern แล้วมันก็จะเป็นรูๆ อันนี้เป็นผ้า mesh ชั้นนอก แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นโฟมครับ แล้วก็หน้าเท้าเนี่ยมันจะเป็นยาง ยางแข็งๆเลย แข็งๆเลยทนทานเตะหินได้เนี่ย ผมก็เตะมาเยอะก็ยังไม่เป็นไร เป็นแค่แบบรอยยุบจากการใส่ตอนเดินแล้วมันโค้งๆอย่างนี้ แล้วก็เขาก็จะมีนี่ครับ เป็นดีไซน์ของเขา ตรงนี้ก็จะเป็นยาง มีทั้งสองฝั่ง ผมใส่เป็นรอยเหมือนกันนะเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นยาง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยางชนิดเดียวกันคล้ายๆกับคล้ายๆกันนี้ เป็นสีฟ้า แล้วก็น้ำตาลอ่อนๆ ส่วนตรงนี้เป็น เอ่อเขาสกรีนเป็นสีเป็นยาง เป็นอีก layer หนึ่งเนี่ยครับสองฝั่ง นี้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสีเขียวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสีเขียวกับฟ้านี่แหละ แต่ว่ามันมีหลายเฉดเว้ย แล้วพอมันรวมกันมันเป็น layer ที่แบบ คู่สีที่แบบสมบูรณ์แบบมากตอนมันโดนแดดหรือว่าเรายืนอยู่บนฉากขาวๆเนี้ยมันจะเด่นมาก มันสวยมาก แล้วก็ข้างหลังครับ ข้างหลังเป็น เป็นยางเป็นเป็นยางแข็งๆเลยตรงเนี้ย แม่งล็อกข้อเท้า โอเคมาก ผมชอบรองเท้าที่ข้างหลังมันแบบล็อกข้อเท้าเราอย่างเงี้ย แล้วก็พูดเรื่องอะไรต่อดี เออ พูดเรื่องความคุ้มค่าดีกว่า ผมได้ความคุ้มค่าของคู่นี้ก็คือมันดูแฟชั่นมาก แล้วก็มันก็ฟังก์ชันมากเช่นกัน มันสามารถลุยน้ำได้ ใส่ลุยโคลนลุยดิน เปิดเปิดฉีดน้ำแป๊บๆก็ออก แล้วก็เขาบอกว่ามันวิ่ง trail ได้ ผมยังไม่เคยใส่วิ่งแต่ผมเคยใส่ไปลุยที่ที่แบบเละๆมา มันก็โอเคครับ มันเดินดีไม่ปวดเท้า เพราะว่าพื้นมันแข็ง ดีไซน์มันก็โอเค คุ้มมาก layer ดีไซน์ตรง upper เนี่ย เต็มไปหมด แน่น ๆ เลยครับ ใครที่เป็นสาย maximum น่าจะชอบ จริงๆผมเป็นคนมินิมอลมากผมชอบคู่นี้เพราะว่าผมผมประทับใจคู่สีมัน ความสบายให้ได้เจ็ดถึงแปดเลยครับ ใส่ได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็น ลุยดินลุยฝนได้ไม่ต้องกลัวแล้วก็ดีไซน์ก็อย่างที่เห็นครับ สวยงามตัวเนี้ย เขาออกแบบมาให้มัน เนี่ย ข้างบนมันเหมือนจะเยอะไปหมดเนาะหลาย layer เต็มไปหมดแต่ว่ามันระบายอากาศได้ดีครับ แล้วมันก็แห้งไวเพราะว่าเขาก็มันเหมือนจะหนาไปหมดนะ แต่ว่าจริงๆมันมีรูระบายอากาศเยอะมาก ตรงยางนี่เขาก็เจาะเห็นไหมเจาะเป็นรูๆไว้ให้ระบายอากาศ แล้วก็ตรง upper จริง ๆ มันเหมือนมันหนาแต่ว่ามันแค่โฟมกับผ้าห่อครับ แล้วก็พวกพลาสติกพวกเนี้ย ก็ไม่ได้ทำให้รองเท้ามันดูอับ ดูแน่นอะไรมาก มันแค่เป็น layer ประสานไว้ให้มันแบบเป็นดีไซน์เฉยๆผมชอบมาก ตัวนี้ผมชอบมาก ถ้าใครกำลังมองหา ASICS ทางเลือกตัวเล่นใหม่ ๆ ที่แบบ คนไม่ค่อยใส่กันก็แนะนำตัวนี้ครับ จริงๆเขาก็มีออกมาเรื่อยๆนะไอ Sonoma แม้จะไม่ค่อยได้ collab ใครก็มันจะมีสีเทา สีขาว สีอะไรแบบเต็มไปหมดเลยอะราคาก็ดีครับ ราคาไม่แพง ไม่ถึงห้าพัน ถ้าใครแบบใจเย็นๆก็รอมันถึงช่วงลดราคาแล้วค่อยกดแบบผมก็ได้ก็คือคุ้มมาก จริงคู่นี้ผมยังอยากได้อีก ผมยังอยากได้ไซส์สักแบบ ยี่สิบแปด เซน ยี่สิบแปดจุดห้า น่าจะใส่สบาย อยากลองมีสีอื่นดูบ้างเหมือนกัน ภาพรวมก็คือคุ้มมาก พูดถึงคนที่มีน้ำหนักตัวด้วยละกัน ถ้ามีน้ำหนักตัวหน่อยก็คู่นี้ไหวครับ ผมใส่มาตั้งแต่สมัยผม อ้วนโคตรๆจนตอนนี้ผมผอมลงนิดหน่อย มันก็ยังใส่สบายอยู่ดี อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่แนะนำสำหรับชาว overweight นะครับ แล้วก็ insole เขาข้างในเนี่ยค่อนข้างหนา แล้วเขาก็ติดกาวมาด้วย ผมไม่กล้าแกะ ตอนแรกผมจะแกะออกมาให้ดูว่ามันเป็นยังไง เออ เขาติดกาวอะ นิดหน่อย ก็เลยไม่กล้าแกะ คือ insole หนาครับ insole insole ตรงนี้หนา ใส่สบาย ใส่สบาย cushion ดี พื้นดี แข็ง firm เดินสบาย เดินสบาย ใส่สบาย insole หนา cushion ดี พื้นดี แข็งแล้วก็ firm เดินทั้งวันได้ สบายบือครับ ลุยน้ำลุยฝนแนะนำตัวนี้เลย แล้วก็คู่นี้ก็คงประมาณนี้ แต่ว่าคลิปนี้มีแถมนิดนึง ผมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ ไอ้นี่ insole ครับ มันเป็น insole ของ New Balance ตัวเนี้ยผมได้มาตอนที่ไปญี่ปุ่นปีที่แล้ว เมื่อต้นปีปีที่แล้ว เหมือนผม ผมซื้อ Hoka Bondi แปด แล้วมันใส่แล้วมันปวดเท้ามาก เพราะว่าพื้นน่ะมันนุ่มเกิน เพื่อนผมที่เขาเป็นแบบ อ่า ชาว sneakerhead มีความรู้เรื่องรองเท้า ประมาณหนึ่งเขาก็แนะนำว่า คุณลองซื้อ insole สิ เปลี่ยน insole ดู เพราะว่า insole ของ Bondi อ่ะมันมันค่อนข้างบางมากๆ แล้วมันก็แคบครับ ผมมาเป็นคนเท้าล้น ล้นหมายถึงแบบล้นออกมาด้านข้างเนี้ยเท้าแบน ก็เลยซื้อ insole ตัวเนี้ยมาที่ญี่ปุ่น ผมมาซื้อที่ญี่ปุ่น ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท คือมันจะเป็นไซส์ครับ แล้วก็มันจะยาวกว่านี้ เราต้องตัด ตัดเองเขาจะมีเส้นปะมาให้แล้วก็ตัด ตัดตามไซส์ เนี่ย แล้วผมก็ลองใส่เลยที่ญี่ปุ่น เปลี่ยนเอา insole เดิมของ Bondi แปดออก แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่า คนลองสังเกตเนี่ย ข้างๆเนี่ย มันจะห่อเท้าเราขึ้นมา โอบ โอบเท้าเราขึ้นมา แล้วก็ตรงส้นเนี่ยครับ มันก็จะเสริมส้นให้มันหนาขึ้น กระจายแรง มันจะ support น้ำหนักได้มากขึ้นเนี่ย ตรงนี้มันจะแข็งๆสีแดง แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงส้นเราก็จะลงตรงนี้ใช่ไหม ตรงฐานล่างสุดอะ ตรงนี้มันจะนุ่ม แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นโฟมนุ่มๆ มันก็จะหนา มันค่อนข้างหนา แล้วก็ มี support ตรงส้น ตัวนี้ผมแนะนำครับ ปัจจุบันผมเอาตัวนี้ไปใช้เปลี่ยนไปใส่อ่า New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี หก insole เดิมเขาก็นุ่มนั่นแหละ แต่ว่าผมต้องการความ support ตรงส้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าผมน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็พอเปลี่ยนปุ๊บก็เหมือนเราได้อัปเกรดรองเท้าไปอีกขั้นหนึ่งอะมันจะใส่สบายมากขึ้น เวลาคุณซื้อรองเท้าอะไรมาก็ช่างที่ คุณชอบคู่นี้มากเลย แต่ว่ามันใส่ไม่ได้สบายขนาดนั้น แนะนำลองหา insole ดีๆ มาเปลี่ยนครับ ลองเปลี่ยน insole ดู มันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมแนะนำตัวนี้ ผมใช้ไซส์ M ใครสนใจก็กดลิงก์ใน description ได้ แนะนำครับ ดี เพราะว่าผมใช้มาเป็นปีแล้ว ก็ยังใช้อยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยน ไม่เชื่อก็ดูว่าใช้จริงๆอันนี้ฝุ่น <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่อง OWAISTBOY ด้วยครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆ มาเรื่อยๆ จะพยายามมีคลิปทุกสัปดาห์ถ้าเป็นไปได้ครับ รองเท้าผมใกล้หมดตู้แล้วก่อนหน้านี้ขายไปเยอะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ